สู้ผี EP 4นี่ นะครับทุกคน เกมนอนสู้ผีใน EP 4เหลืออีกแต่เหลืออีกอันสุดท้าย มามามาทุกคน ผมจะเข้าห้อง นี่นะ เฮ้ยกูจะเอาแม่ง มึงโดนแดกแล้วนั่นโอ้ย ทำไมเขามันแดกห้องผมวะ ขอโทษนะเว้ย อีผี มาแดกกูตอนนอน ผมว่าผมขอเปลี่ยนใจผม เดี๋ยวผมต้อง3,000คุณว่านี่ไม่ต้องซื้อนะ ไม่อะจะซื้ออะจะเริ่มมีอะไรต่อ โอเค เฮ้ยอยากเอาสักอีเหี้ย มึงอยากไปดิมึงอยากเอา เข้าไม่เข้าเอาไม่เข้า ห้องนี้ไม่มีใครใช้อีกแล้ว นี่นะครับทุกคนมันให้ ห้องมัน ไม่ควรอะไรวะนะมันด่าผมว่าอะไรไม่รู้นะ ทุกคนว่า คนนี้มันด่าผมว่าอะไรไม่รู้นะ ฉันจะซื้อปืนให้มึงตาย ว่ามันจะมีหัวเลยเด้อ ค่ะ ผมว่า ห้องไหนมีกบวะ ผมจะขายเกมอ่ะ ไหนวะเก็บวิ เก็บตู้เย็นอีกแล้ว ตอนนี้ไม่มีแล้วนี่ กูจะขายอ่ะ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะ ทุกคน เหลืออีก3 อัน
หิวมากแกขอกินมื้อหนักๆแบบจุกๆทั่วสั่งมาเลยค่ะ4ร้านดังจาก Grab Food ทั้งหมดเนี้ยไม่ถึง200ลดหนักทุกร้านสั่งมาเลยค่ะกับร้านแรกไก่บาร์บีคิวจาก The Pizza Company ชีสสั่งผ่าน Grab เขาลดเหลือแค่99 บาทจากปกติ159 บาทเลยนะคือคุ้มมากเมนูต่อไปกับบะหมี่หยกเป็ดย่าง MK เลยบะหมี่หยกเป็ดย่างของ MK มากแกแล้วคือได้มาแค่59 บาทจาก105 บาทเลยนะหยกลวกมากำลังพอดีกินคู่กับเป็ดย่างนุ่มๆเจอน้ำราดเข้าไปอีกคือฟินไปต่อกับวิงแซ่บจาก KFC วิงแซ่บ4ชิ้นได้
โอเคนะครับทุกคน เป็น7คนละ ไอ้ตูหน้าไอ้กองพัสดุหน้าอย่างนี้ ไม่มีกองพัสดุเป็นหน้าอย่างนี้กันแน่วะ เขาไม่ให้อีกต่อตลอดชีวิต แต่จะกิน ของ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ลองทับดิลองทับดิ โอเคไม่นั่งครับ มันไม่นอนกับผมอ่ะ มันจะนอนทับพี่ผมเนี่ย โอ้ไปตุกกระซื้อมาโอ้ เงี้ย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  เงี้ยเงี้ย คุณว่าไหมผมก็ได้นี้ทั้งวันนะ ผมว่าผมยังไม่ได้เลย มันจะด่าผมไหมวะทุกคน ห้องไหนที่ไม่มีกันแน่วะ สนะ สนะสนะสนะ นี่ก็ซื้อไม่ออกอ่ะก็เลย ซื้อเอง ต่อไปมาเลเวล2มันก็ซื้ออีกรอบอ่ะ อุ้ยกบหน้าเหี้ย คุณว่า กูก็ขากบหน่อยพอดี มันให้กูเลย นี่ที่กูกดเอ้ย พี่สักนั้น ผมว่าใครคนแรก ไอ้นี่คนชนะคนเดียวเลย เฮ้ยคนนอนแดงเหรอ ดูอะไรกันเนี่ยวะ ทุกคนรู้ไหมคุณจะให้ผมเล่นอะไรกันแน่วะ มาเล่นอีกต่อไอทีเอ็มกูจะซื้อมันกันนะ โอ้สับกูดิ้นทำไมวะ ทีเหมือนเดิมแต่กูขอห้องเหมือนเดิม ห้องนี้มีเกมอ่ะ ทุกคนน่ะ ทุกคนจะให้ผมซื้ออะไร นี่มัน ทำไมทุกคนน่ะทำไมมันได้ผมแค่นี้อ่ะมันเกิดอะไรขึ้น มันไม่ด่าผมนะครับทุกคน เขาซื้ออ่ะ หาแล้วมันด่าผมเหรอ พวกเขาด่าผมเหรอ นี่คือตู้เย็น เริ่มเปิดเพลง ผมว่ามันอยากไป ห้องใครมีกบกันแน่เอ้ย ทำไมห้องนี้มีกบอีกนะ ทุกคน ซื้อกบเป็น นี่เอามา ทุกคน โอ้ยสัตว์เอ้ย ซื้อหน่อยซีเนียร์ ข้างกล่องสุ่มผมมา ทั้งกล่องหมูทั้งน้ำคือโอ้ย กูจะเอาที่ไหนมาซื้อเนี่ยโอ้ย มันบอกว่า แค่นี้ก็ได้แล้ว น่าเบื่อไปเชียงมัด ตอนนี้ให้ของฟรีนะครับคุณ และนี่เยอะขนาดนี้แต่ผมจะซื้อยังไงวะ ขายเกมมาเป็นพัน ซื้อเกมหน่อย กูขอซื้อเกมหน่อย ตอนนี้ คุณต้องสู้ปืนด้วย สี่แค่นี้จะสู้ไม่ได้ได้ไงวะ ทุกคนว่าจะสู้ผมได้ไงวะ จับตานะเว้ย ไม่ตาสักงั้น ต่อไปปืนเดียว มันบอกว่า เหลืออันสุดท้าย ฉันไม่มีการแล้วนะ ไม่อยากเอาปืนตาแต่มันเลเวล4เลเวล5กันหมด แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ มัน โอ๊ย มันจะกลัวผมยิงปะเอ้ยไม่ตายหรอกไม่ตาย ก็ว่าแล้วมันไม่ตายจริงอ่ะ โอ้ยสัตว์ ปืนแตก แม่เล่ตู้อะไรตู้ยังไม่ได้ตัดผมเลย แม่พี่ตู้ล่ะ ไม่ได้ด้วยไม่ได้ที่ตัด ซื้อได้ไม่มีประโยชน์เสื้อไหมวะเรื่องไม่ซื้อแล้ว อย่างวะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะทุกคน มาเป็นพันแล้ว แก้ไฟฟ้า
หิวมากแกขอกินมื้อหนักๆแบบจุกๆทั่วๆสั่งมาเลยค่ะ4ร้านดังจาก
ชนะ
Grab Food ทั้งหมดเนี้ยไม่ถึง200ลดหนักทุกร้านจัดมาเลยค่ะกับร้านแรกไก่บาร์บีคิวจาก The Pizza Company ชีสสั่งผ่าน Grab เขาลดเหลือแค่99 บาทจากปกติ159 บาทเลยนะคือคุ้มมากเมนูต่อไปกับบะหมี่หยกเป็ดย่าง MK ฉัน
ทำไมผมชนะวะ
love บะหมี่หยกเป็ดย่างของ MK มากแกแล้วคือได้มาแค่59
เฮ้ย
บาทจาก105 บาทเลยนะหมี่หยกลวกมากำลังพอดีกินคู่กับเป็ดย่างนุ่มๆเจอน้ำราดเข้าไปอีกคือฟินไปต่อกับวิงซับจาก
ชนะอีกแล้ว
KFC วิงซับ4ชิ้นได้มา
ตอนนี้แบตผมเหลือ 60% ผมชนะอีกแล้ว ยิงคูณ3ให้อีกเพิ่ม ผมว่าต้องได้แล้วนะ พี่คุณครู มึงจะว่าไปวะ ผมได้ผีคุณครูมา ไม่อยากได้เลยอ่ะ ผีคุณครูเอ้า แล้วของมันหายไปไหนหมดอ่ะ กลัวไม่ทางตะวันแม่งก็ได้ ห้องนี้เป็นห้องของผมแล้วกันเอ้ยไม่เอาไม่เอา ผีมันอยู่ไหนกันเนี่ยวะ อุ้ยนี่ไปดิ อีกนิดเดียวผีก็ตายแล้ว โอเคผมก็ซื้อเสร็จแล้วครับ เวลาผมก็สู้ได้ โอเคลองซื้อนะ เป็น8อัน คุณว่า อันนี้เป็น512ของดีค่ะเอ๊ะ ของมีค่ะ สักดา นี่นะครับทุกคน โอ้ย ทำเป็นคนแบบนี้วะ ได้มาแล้ว คุณรู้ไหม ทำไมวิ่งเร็ววะทุกคน คุณช่วยผมเนี่ย มันวิ่งเร็วกันเลยวะ จะบอกว่าอันนี้ของปลอมอ่ะ มันวิ่งเร็วนะทุกคน นี่มันก็เลเวล3แล้ว คุณว่า เฮ้ยทุกคน เกิดอะไรขึ้นวะ จะไปขาไม่ให้ตายซะ มันก็วิ่งเร็วเหมือนกัน ไม่เอานะเว้ยไม่เอานะเว้ย คนยังชั่ว คนยังชั่ว เหมือนเดิม แล้วจะเหมือนเดิมทำไมวะ ถ้าฉันโดนตัดออก ผมสุ่มได้จอมเชื่อม ก็ยังชั่วนะทุกคน ไปซื้อทางนี้ดิลอง ซื้อไม่ออกอ่ะ มันจะซื้อได้ไงวะ ซื้อ โอ้โห เอา โอ้โห ไม่ว้าวกว่าเดิมอ่ะ ไม่เป็นไรเราไม่ซื้อดี กินเคียวจะตายไปแล้ว อย่างชั่ว ดูนะครับ โอ้ทุกคนมันมืดแล้วอ่ะ มันเป็นหมื่นเฉยเลยเหรอ แค่นี้ก็ชนะแล้วทุกคน
ไก่ป๊อปใจเด็ดซอสเผ็ดดุดันของ KFC ทุกคน วันนี้คือจัดมา 5 กล่องเลย ซอสช่ำๆอย่างนี้เลย
โรนัลโด
เผ็ดแซ่บสะใจ
ชนะอีกแล้วทำไมผมชนะทุกวันวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
คือพิมชอบมากเมนูนี้แต่โคตรเผ็ดอะ
ไม่นะ เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ชนะผม
น้ำตาคลอแล้วอะคือปกติไม่กินเผ็ดแต่มันอร่อยมากยอม
ชนะ คุณครับ คุณไป ชนะแล้วทุกคนชนะแล้ว
โอ้โหชิ้นนี้
ซื้ออยู่ซื่อๆมาเป็นหมื่น ว่า
จะบอกว่า 5 กล่องนี้พิมกดมาจากแกร็บฟู้ดนะ
เงินเขามาเป็นหมื่นเลยนะ นี่ของผมมาเป็นหมื่นแต่ผมอยากซื้อเกม20มา ข้ออย่างชั่ว11เงินผมก็ 3,000 แล้ว มันบอกว่า นี่จะเป็นประตูนะ อันนี้โอ้ย คุณครู
เห็นน้องบ่เนี่ย ฮะ อยู่ไหน
ซุ
เบิ่งน้องดีๆแล้วมึงอ่ะ
ฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนี้ไปด้วยโอ้ย ค่อย ยังเชื่อ
เก็บมันดีๆ
ทุกคน ผมว่าเราซื้อ อุ้ยอะไรวะเอ้ยเดี๋ยวผมเอาห้องนี้สุ่มมันนะ12เอ้ย เราไม่ต้องพูดแล้วทุกคน ซื้อแมว แค่นี้ก็ซื้อได้แล้ว ทุกคน พี่ซื้อสวยผมซื้ออันนี้น้ำซุปอยู่ตรงนี้ไหม ได้เจอแล้วขอไฟหน่อย ผมน่าจะ สมจะจาระกับผมด้วย เหมือนเขาจะจารานะ แต่ไม่จาราเหมือนกันนะ เอา ทำอะไรของมันวะ ดูดิ เอ๊ะฟัน ไม่มีเสียงเขา เสียงเสีย มีด ไปอันที่ ได้กบมาเพื่อ มานะคะทุกคน ส่วน ปืนเหี้ย เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา เดี๋ยว
TikTok Shop 12 12 ลดใหญ่ท้ายปีช็อปดิวเด็ด1 บาท วันที่ 12 ธันวาคมนี้เที่ยงคืนเท่านั้น
ชนะอีกแล้วทุกคนโอ้ เกมที่บ้า
12 ธันวาคมนี้เที่ยงคืนเท่านั้นช็อปเลยที่
อย่างวะทุกคน รู้สึกอยากชนะ เนาะทุกคน
TikTok Shop.
มันบอกว่า ไม่ล้างหรอวะ ไม่ได้ล้างข้อมูลทีมหรอ ทุกคนก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมล้างข้อมูลทีมเดี๋ยวผมล้างข้อมูลก่อน ข้อมูลมันไปถึงไหนวะ โอเคล้างแล้ว ตอนนี้ก็8 โอเค ผมกำลังคำนวณทีมแล้ว กูก็อยากโฆษณา แต่โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย กูเจ็บ กูยอมดิ โอ๊ย นวล นวลเดียว ทุกคนอะ ทุกคน เรามันจะขึ้นอีกไหมวะ ถ้ามันขึ้นอีก กูโยนแม่งเลย ขอทุกคนนะ ฟังครับ ไม่เอา ผมบอกว่า ผมแค่พูดผิดครับ เงินไม่ขึ้น เอ๊ะ แต่ ซื้อไม่ออก ว่าแค่นี้แหละ ผมขอตัวลาไปก่อน